สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เมื่อวานนี้นะครับได้ประกาศสงครามภาษีกับ 180 ประเทศนะครับ เพื่อที่จะตอบโต้ กับสิ่งที่ทรัมป์บอกว่ามันไม่ยุติธรรมเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาถูก ประเทศต่างๆทั้งหลายเอารัดเอาเปรียบนะครับในการค้า ระหว่างประเทศทรัมป์จึงต้องการนะครับที่จะ ตอบโต้โดย กำแพงภาษี ศุลกากรที่ทรัมป์ประกาศนี้นะครับถูกโชว์ บนตารางแผ่นบอร์ดนะครับที่ทรัมป์นั่งแถลงที่โรสการ์เด้น หรือว่าที่สวนกุหลาบที่ทำเนียบขาว ปรากฏว่า ทุกๆประเทศนะครับ เจอภาษีทรัมป์อ่วมเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะครับ ที่โดนกำแพงภาษีชุดใหม่ 34% บวกกับชุดเก่าที่โดนไปแล้ว 20% ทำให้อัตรากำแพงภาษีของจีนอยู่ที่ 54% ส่วน ไทยเราเองนะครับโดนกำแพงภาษีของทรัมป์ในอัตรา 36% เทียบกับเวียดนาม 46% ลาว 48% มาเลเซีย 24% อินเดีย 26% ฟิลิปปินส์ 17% เมียนมา 44% กัมพูชา 49% สหภาพยุโรปโดน 20% นะครับญี่ปุ่น 24% ส่วนเม็กซิโก แคนาดาโดนไปแล้วก่อนหน้านี้ 25% นอกเหนือจากภาษีที่ครอบคลุม ตามประเทศต่างๆ ที่ได้รับการประกาศนะครับทรัมป์ยังกำหนด ภาษีพื้นฐาน 10% ซึ่งรับประกัน ได้ว่าประเทศใดๆก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม180ประเทศ จะต้องถูกระบุว่าจะต้องเผชิญกับภาษี สินค้าทั้งหมดที่นำเข้าเขตศุลกากรของสหรัฐจะต้องนะครับตามกฎหมายแล้วเผชิญกับอัตราภาษีเพิ่มเติม ตามมูลค่า 10% เว้นแต่จะระบุเอาไว้อย่างอื่นนะครับนี่คือคำสั่งฝ่ายบริหาร ที่ทรัมป์ได้ลงนาม เมื่อวานนี้ นอกจากนี้ทรัมป์ยัง สงวนสิทธิ์ในการเพิ่มอัตรา พื้นฐานของภาษีนี้นะครับ หากความสามารถและผลผลิตด้านการผลิตของสหรัฐยังคงแย่ลงต่อไป ทรัมป์ใช้นโยบายภาษีนะครับเพื่อที่จะสกัดสินค้านำเข้า และเน้นย้ำนะครับให้ธุรกิจหรือว่าบริษัทต่างๆทั้งหลายหันมาลงทุน ในสหรัฐอเมริกาในการจ้างงานนะครับเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาขยายตัว ธุรกิจที่ลงทุนในสหรัฐจะเจอภาษีในอัตราที่ต่ำแต่ธุรกิจนะครับที่อยู่นอกประเทศแล้วส่งเข้ามาในตลาดสหรัฐจะเผชิญ กับกำแพงภาษีนี่คือนโยบาย ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดยคาดว่ารายได้จากการเก็บภาษีนั้นจะช่วย ชดเชยรายได้ที่หายไป จากการลด ภาษีภายในประเทศซึ่งทรัมป์เองก็มีแผนนะครับที่จะลด corporate income tax หรือว่าภาษีนิติบุคคล รวมทั้งก็ต้องดูว่าจะยกเลิกภาษีส่วนบุคคล หรือไม่อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับมีการขาดดุลงบประมาณปีละประมาณ2ล้านล้านเหรียญ หากมีการ ลด ภาษีภายใน ประเทศมากจนเกินไปจะทำให้นะครับภาระ ของการกู้ยืมเงินเพื่อที่จะชดเชยการขาดดุลงบประมาณ สูงขึ้น ปีเตอร์นาวาโรที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจของทรัมป์คาดการณ์ว่ารัฐบาลสหรัฐจะสามารถ นำรายได้จากการเก็บภาษีศุลกากร6ล้านล้าน เหรียญนะครับภายในระยะเวลา10ปีข้างหน้าอย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ ยัง ไม่ได้มีการยืนยัน จากนักวิเคราะห์รายอื่นนะครับ ที่ทำเนียบขาวทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับเอมอน เจเวอร์สจาก CNBC ว่าอัตราภาษีตอบแทนใหม่ต่อจีนนะครับจะถูกเพิ่มเข้าไปในภาษีที่ มีอยู่รวม 20% อยู่แล้วซึ่งหมายความว่าอัตราภาษีที่แท้จริงต่อปักกิ่งในสมัยทรัมป์นี้คือ 54% ทรัมป์กล่าวว่าแผนของเขาจะกำหนดอัตราภาษีพื้นฐาน 10% ทั่วกระดาน แต่จากแผนภูมิเขาทำให้เห็นชัดเจนว่าหลายประเทศจะต้องเผชิญกับอัตราที่สูงกว่านั้นอย่างมาก เราจะเรียกเก็บภาษีจากพวกเขาประมาณครึ่งหนึ่งของสิ่งที่พวกเขาเรียกเก็บและเคย เรียกเก็บจากเราทรัมป์กล่าวในการประกาศที่สวนกุหลาบในทำเนียบขาว ดังนั้นภาษี จะไม่ใช่การตอบแทนเต็มรูปแบบทรัมป์บอกนะครับแต่ตัวเลขที่ลดลงครึ่งหนึ่งนั้นรวมถึงอัตราภาษีทั้งหมด อุปสรรคที่ไม่ใช่ตัวเงินและรูปแบบ การเอาเปรียบแบบอื่นๆที่ผ่านมา ร้านค้าปลีกแบรนด์ต่างๆได้หันไปใช้ เวียดนามในการผลิตสินค้าตั้งแต่รองเท้าผ้าใบไปจนถึงโซฟา ขณะที่มีการย้าย การผลิตบางส่วนทั้งหมดออกจากจีน เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกามี นโยบายที่เล็งเห็นว่าจีนจะเป็นคู่แข่งในอนาคต ทำให้บริษัทอเมริกันบางส่วนนะครับย้ายฐานผลิตออกจากจีน ย้ายไปที่ไหนก็ย้ายมาที่เวียดนามนะครับทำให้ปีที่แล้วเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่ ได้เปรียบดุลการค้ากับทางด้านสหรัฐอเมริกามากที่สุดนะครับประมาณแสนกว่าล้านเหรียญนะครับอันดับมาอันดับ3อันดับ4เลยทีเดียวนะครับรองจากจีนที่ได้เปรียบดุลการค้าของกับสหรัฐมาก ไทยเราเองก็ได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐปีที่แล้ว 45,600 ล้านเหรียญนะครับทำให้อยู่ในข่ายที่จะต้องเจอ กำแพงภาษีนะครับจากโดนัลด์ทรัมป์ โดย ตาราง ภาษีที่ทรัมป์โชว์ขึ้นมานะครับตารางต่างตอบโต้นะครับบอกว่าไทยเราเองนี่มีการเก็บภาษีกับ ทางด้านสหรัฐอเมริการวมทั้งมีการปั่นค่าเงิน มีการดำเนิน เรื่องนโยบายทางด้านการค้า เทียบเท่านะครับภาษีที่เก็บจากสหรัฐอเมริกา 72% เพราะเองไทยจึงต้องถูกตอบโต้ในอัตรา 36% ส่วนจีนเองนะครับมีการเก็บภาษี จากทางด้านสหรัฐอเมริการวมทั้งการปั่นค่าเงินนะครับ ในอัตรา 67% นะครับจึงถูกตอบโต้ ทั้งหมด 54% เพราะเองตารางที่ทรัมป์โชว์จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่ทางสหรัฐอเมริกาถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมตามข้ออ้าง และส่วนที่ทรัมป์เองต้องการที่จะหรือว่าอัตราภาษีที่ทรัมป์จะตอบโต้ ญี่ปุ่นนะครับ ถูกกล่าวหาว่าเก็บภาษี สหรัฐ 46% จึงโดน 24% ในขณะที่สหภาพยุโรปเก็บภาษีสหรัฐ ตามที่ทรัมป์อ้างนะครับ 39% จึงโดนกำแพงภาษี 20% ส่วนเวียดนามนะครับ มีการ ตั้งกำแพงภาษีนะครับเอาเปรียบสหรัฐอเมริกา 90% จึงถูกตอบโต้ด้วยอัตราใหม่ 46% จะเห็นได้ว่าประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐ ในอัตราที่สูงก็อยู่ในข่ายนะครับที่จะถูกตอบโต้ในอัตราที่สูง อย่างเช่นที่ได้เรียนฟังได้ทราบจีนโดน 54% เวียดนามโดน 46% นะครับไต้หวัน 32% ญี่ปุ่น 24% อินเดีย 26% ไทย 36% นะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เจออัตราภาษีที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน 31% นะครับเทียบกับภาษีที่ทรัมป์กล่าวหาว่าเก็บ กับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ 61% อินโดนีเซียนะครับโดนไป 32% ค่อนข้างมากเหมือนกัน สรุปแล้วนะครับกำแพงภาษีที่ทรัมป์ก่อในงวดนี้ ค่อนข้างที่จะ สูงเลยทีเดียวและมี ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจของสหรัฐในเวลานี้ ที่กำลัง มีการชะลอตัวลงอยู่แล้วทำให้ทาง Goldman Sachs ออกมาประมาณการว่าโอกาสที่เศรษฐกิจของสหรัฐจะเจอ recession มีสูงถึง 30% ส่วนเศรษฐกิจโลกเองนะครับก็คงจะต้องมีการ เผชิญกับผลกระทบเนื่องจากว่าการค้าโลกเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยหนุนให้เศรษฐกิจโลก สามารถมีการขยายตัว พอสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับประมาณ4ล้านล้านกว่าเหรียญมีการดำเนินนโยบายกำแพงภาษีอย่างนี้ แน่นอนเลยทีเดียวนะครับประเทศต่างๆทั้งหลาย จะไม่สามารถ ค้าขายกับสหรัฐได้ในระดับเดิมอีกต่อไป ถ้าหากว่าต้องการขาย เดินหน้าขาย ก็ต้อง ขึ้นราคานะครับหรือไม่ก็ต้องหาทางลดค่าเงินของตัวเอง เพื่อที่จะแข่งขันกันนะครับเพื่อที่จะทำให้สินค้าของตัวเอง มีความสามารถในการแข่งขันในตลาดของทางด้านสหรัฐ ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับที่เวียดนามเนี่ยกลายเป็นทางเลือก ยอดนิยมนะครับสำหรับบริษัทที่พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและปักกิ่ง แต่ว่าตอนนี้นะครับทรัมป์เองได้ขยายเป้าหมายภาษีไปอย่างเวียดนามทำให้ ลำบากสำหรับบริษัทที่ไปลงทุนในเวียดนามเพื่อใช้เวียดนามเป็นฐานในการส่งสินค้ากลับไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาทรัมป์พูดเองนะครับ โดยยกตัวอย่างเวียดนามขึ้นมา ว่าจะกำหนดอัตราภาษี 46% สำหรับสินค้านำเข้าจากเวียดนาม ซึ่ง แน่นอนเลยทีเดียวจะทำให้ต้นทุนของบริษัทใหญ่ๆในวงการเครื่องแต่งกายเฟอร์นิเจอร์และของเล่นนะครับ จะต้องสูงขึ้นนะครับและ ทางบริษัทเหล่านี้จะต้องส่งผ่านนะครับ cost หรือว่าต้นทุนที่สูงขึ้น ไปยังผู้บริโภคในรูปแบบของการขึ้นราคา สำหรับภาษีเวียดนามนั้นจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 9 เมษายนนี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับมองว่านโยบายกำแพงภาษีของทรัมป์นี้จะทำให้เงินเฟ้อของสหรัฐสูงขึ้น ในขณะที่ทรัมป์เองต้องการให้ธนาคารกลางของสหรัฐ ลดดอกเบี้ยลงเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐมองว่า แนวโน้มของเงินเฟ้อสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า รีบลดดอกเบี้ยลงนะครับก็จะทำให้เอาเงินเฟ้อไม่อยู่เมื่อเงินเฟ้อวิ่งไปแล้วนะครับ จะวิ่งตามหลังขึ้นดอกเบี้ยนะครับจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นเองทรัมป์ตอนนี้เหมือนกับทุ่มหมดหน้าตักเลยทีเดียว ในเรื่องของการใช้ กำแพงภาษี เพื่อที่จะ ฟื้นฟูเศรษฐกิจของทางด้านสหรัฐ จีนเองนะครับ อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบ ได้ส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐมากกว่าประเทศใดๆ มาเป็นเวลากว่า2ทศวรรษแต่เม็กซิโกนะครับแซงหน้าจีนในฐานะแหล่งที่มาอันดับหนึ่งในปี 2023 ขณะนี้จีนเป็นผู้จัดหาสินค้าอันดับ2ของสหรัฐคิดเป็นมูลค่า ทั้งสิ้น 438,900 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 ตามข้อมูลจากสำนักงานผู้แทนการค้าของสหรัฐเวียดนามเอง มีการ ส่งสินค้าเข้าไปในตลาดสหรัฐอเมริกาเพิ่ม 136,600 ล้านในปี 2024 นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 19% จากปี 2023 สำหรับนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ